ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่สนามกอล์ฟนะครับค่ายอดิศรนะครับ สระบุรีนะครับสระบุรีไม่ได้เล่นกอล์ฟมาเกือบ สองถึงสาม เดือนเลยครับตอนนี้วันนี้กลับมาลองออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ท่านไหน ว่างนะครับมาติดตามชมแล้วก็มาออกกำลังกายด้วยกันนะครับที่สนามกอล์ฟอดิศรจังหวัดสระบุรีนะครับผมเดี๋ยวไปด้วยกันเลยครับ ครับก็สวัสดีครับวันนี้มาเล่นกอล์ฟกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานแล้ว วันนี้เราอยู่ที่ค่ายทหารค่ายอดิศรนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับตรงนี้ก็เป็นศูนย์ฝึกกีฬากอล์ฟนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ภายในศูนย์ฝึกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนด้านหน้าก่อนที่จะตรงนี้จะเป็นห้องน้ำเป็นที่ซื้อซื้อตั๋วนะครับแล้วก็ ที่นั่งรับประทานอาหารนะครับ แล้วก็ไปดูที่สนามกอล์ฟกันเลยนะครับ เริ่ม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเจริญศักดิ์ กุมแก้วเป็นแคดดี้อยู่ค่ายสอนเบอร์ห้าสิบสี่นะครับช่วงนี้ครับอากาศเปลี่ยนแปลงครับสวยสนามฝนตกได้น้ำได้ฝนนะครับ นักกอล์ฟท่านใดที่อยากมาสนใจมาลอง สนามนี้ ติดหนึ่งในสี่ครับ ในห้าดาว อยากให้ทุกคนมาได้ลองอีกสักครั้งหนึ่ง
โอ้นะครับสนามสวยงามมากนะครับนี่แคดดี้ก็บริการอย่างดีนะครับมีทั้งรถมีทั้ง
พร้อมรถครับที่นี้บริการเยอะ
โอ้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาติดตามชมการตีกอล์ฟไปด้วยกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นสนามค่ายอดิศรนะครับ ช่วงนี้โอ้สนามสวยมากนะครับสนามสวยมาก หญ้านี่เขียวนะครับบรรยากาศดีมากนะครับต้องต้องได้มา เยี่ยมชมนะครับต้องได้มาเยี่ยมชมสำหรับคนที่ชอบกีฬากอล์ฟนะครับผมก็ไม่ได้ตีมา นานเลยจะตีถูกลูกเปล่ายังไม่รู้ครับเดี๋ยว เดี๋ยวให้มาติดตามชมนะครับเดี๋ยววันนี้จะถ่ายบรรยากาศค่ายอดิศรฝากแฟนกอล์ฟแล้วก็แฟนในเพจของ Wanchai suriart ทุกคนเลยนะครับครับผมเดี๋ยวติดตามชมนะครับ ครับบรรยากาศตีกอล์ฟก็สนุกสนานนะครับท่ามกลางธรรมชาตินะครับได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ วันนี้อากาศก็จะครึ้มๆหน่อยนึงนะครับในช่วง เดือนกุมภานะครับที่มีพายุเข้านะครับ ก็สนุกสนานนะครับกับการออกกำลังกายครับผม ครับผมกอล์ฟก็ถือว่าเป็นกีฬาชนิดหนึ่งนะครับที่ต้องใช้สมาธิอย่างมากนะครับ แล้วก็ใช้ความ ชำนาญจากการฝึกฝนนะครับ เป็นระยะเวลาพอสมควรนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมี ทฤษฎีที่ต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องปฏิบัตินะครับ นับว่าเป็นกีฬาที่มีเสน่ห์มากหนึ่งชนิดหนึ่งเลยนะครับ ครับผมการตีกอล์ฟแต่ละลูกนะครับ เราต้องอามีทั้งการคำนวณทั้งเรื่องของไม้ตีนะครับ แล้วก็ระยะแล้วก็ ทิศทางลมพื้นที่นะครับ ที่เราต้องตีไปนะครับ ทุกอย่างนะครับสัมพันธ์กันนะครับ เรียกได้ว่าเป็นกีฬาที่มีเสน่ห์แล้วก็ต้องเกิดการเรียนรู้เยอะแยะมากมายนะครับ ครับผมในความสนุกสนานนะครับ ก็มีทั้งการเรียนรู้แล้วก็มิตรภาพนะครับน้ำใจนักกีฬานะครับ การให้กำลังใจเสริมแรงนะครับ ทุกอย่างรวมอยู่ในการเล่นกีฬานะครับ นับว่าเป็นเป็นสิ่งที่มีเสน่ห์มากนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ของวันนี้นะครับ อากาศครึ้มนิดนึงแต่ก็ ลมเย็นสบายนะครับ แดดก็ไม่ร้อนด้วยนะครับแต่ว่าเหมาะสมมากที่จะออกกำลังกายเลยนะครับในวันนี้ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมคลิปจนจบเลยนะครับ ไว้คราวหน้ามีอะไรดีๆ เราจะมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ